อ่าครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้ก็ มาชม อ่า งานรถตัดอ้อยครับจอนเดีย อ๋อ
กินหลายรอบนะ
คันกินหลายรอบมันก็สิมันก็สิเตือนเขา
เพราะมัน
เพราะว่ามันเข้าบ่ทันติ
ครับมันโตทันอ้อยมันหลายแฮง
อ๋อ ถ้าอ้อย เข้าไปเกินพิกัดก็จะมีสัญญาณเตือนที่จอนะครับ จะมีสัญญาณเตือน เขาก็ต้องได้ถอยออกไหมเข้าไปไหม อ๋อ
เจาะแปลงครับ เปิดแปลง
เปิดแปลงมาอีก ก็คันแปลงน้อยๆก็จะลำบากแน่เนาะ
ครับ
คอยแทงเอาบ่
เปิดแปลงแล้วก็แล้วง่ายแล้วครับ
เออยากแต่ตอนเขาเปิด
เปิดแปลง
เย็นเชียบเลยพี่น้องมีห้องแอร์พร้อม โชเฟอร์ไม่ร้อนครับขับรถตัดอ้อย มีแอร์เรียบร้อย จะเอาใส่ตรงนี้อ๋อ ใกล้เต็มแล้วครับพี่น้อง ยังเมื่อคืนพากันตัดบ่นี่
ตัดครับตัดรถมาหัน
อ๋ออยู่ที่โรงงาน
ครับ
อ่างวางมาติ แล่นน้ำกันอย่างคันรถเรา
เพราะมันก็นี่มันสี่คัน
อ๋อสี่คันนี่ทันยืนบ่
คันอยู่ครับ
ตั้งไกลมาคันนึงมันอยู่ต่ำแฉพวกผมมาแต่ขอนแก่น พวกคันมันให้ ยาวๆบนนั้นเขาก็จิตัดค่าเดียวได้เนาะ
ครับ
มันจะมาค้าโยกไปเนี่ยไอ้ซ่าเนี่ย รถเสียพงตัดจะเสียรถเสียพง
ทั้ง
แล้ว
ในครับ
เราเบิ่งเหนียวหัน
เบิ้งใบมีด ระดับใบมีด ของเราว่ากินอ้อยพอดี
อ๋อ โอ้เขาต้องเขาต้องปรับใส่เอา
ครับ
ไอ้พวกนี้เขาแม่นนวลอย่างเดียวมันบ่บ่มีบ่มีแนวจับให้เขามันบ่
ครับ
แล้วแต่มักเลยแต่งเอาเลย
ครับแจ้งเอาครับ
โอ้
แจ้งหาว
แต่งหาเอาเลย มองริมจังซั่นเขาเข้าบ่ได้เขาก็จังให้เพิ่นตัดเอา
ครับโลมเดี๋ยวค่อยจะเอาแค่หน่อย
อ๋อ
เจ้าขึ้นน้ำใส่
รอบนี้ก็เต็มตัวนี่
ครับ
เอ่อ โอ้ไฮลมลมนี่มีสิทธิ์ได้ละเนาะ
สวัสดีครับ
ไฮลมลมนี่มีสิทธิ์ติดได้เนาะ
ติดครับ ดีถือว่าโล่งอยู่ลมออก
เออทรงนมนำนมนำอยู่ เอาล่องจังซี่เนี่ยเฮากาเลยตัวนี้แม่นบ่นี่
ได้
มันก็เห็นล่องอ้อยกันอยู่
เดี๋ยวเบื้องต้นอ้อยเอา
โอ้ อันนี้แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เพียรถตัดบ่นี่
บ่ครับ
อ๋อแต่เฮาก็ค่อยเฮ็ดเอา
ครับ
แต่ว่าคันเพียรถตัดแล้วก็สำบายแล้ววะ เมตรห้าสิบกว่า ตีรุ่นมาก็สำบาย อันนี้มันยังไงนี่ ก็เหยียบอยู่นี่
เบียนหางครับ
โอ้ อันเบี้ยงหางซ้ายขวา
ครับ
อ๋อ อันนั่งข้างกันได้ปะนี่
ใช่ขวา
อ๋อซ้ายขวาอ๋อมันความทนจะตีน
ครับ
นี่พวงมาลัยกับเลี้ยวอย่างเดียว อัน คอนโทรลเนี่ยเจ้าจับอยู่นั่น มีตาติใบมีดติ
ใบมีดครับ
ยกขึ้นยกลง
ยกขึ้นยกลง
อ๋อ คันนี่กับของคันของเสียพงคันไหนไม่เอากัน
เสียบโป้งครับ
วันนี้เทคโนโลยีได้ป่ะนี่
เสียบโป้งไม่ครับ
อ๋อเป็นรุ่น
ตัวไม่ล่าสุด
มันลื่นกันจังไหนกับตัวของเขานี่
นั่นแหละ บอกว่าถือลูกเรียนมันหลายครับ
อ๋อ
คันใหญ่แฮงกว่ากัน
คันไงฮะเอากัน ระบบไฮดรอลิกก็ดีกว่ากัน
ครับ หลายอย่างนะครับ
ของเสียก๊อปได้ป่ะนี่
รุ่นเดียวกับตัวนี้นะครับ
อ๋อ อ้าว เต็มแล้วครับพี่น้อง เต็มแล้วเต็มแล้ว คันต่อไปมาบัดนี้ เต็มปึ๊บคันนี้ก็เข้าต่อเลยครับ สิงห์ไฮเทค เจ้าของมันหัดขับไปเที่ยวอะไรนี่
พ่อครับ
แต่ไปแต่ลูกมือเปิดได้อย่างเดียว ตัดมือหนึ่งน้ำมันหมดหลายเลย
ก็สี่ร้อยลิตรสี่ร้อย
ซองทางแดง
ครับสี่ร้อยกว่าลิตร
อืม
เบิดเมื่อ สี่ร้อยกว่า
ตกประมาณจากไร
มันแล้วแต่อ้อยครับ
อ๋อ
สี่ร้อยลิตรก็ได้สิบ กว่าเที่ยวสิบเที่ยว
อ่า สี่ร้อยนี่ถือว่าเอียงบ่นี่
ก็เพียงนี้ครับ
มันมันต้องได้เร่งตลอดเนาะ
ครับ
ใส่ กำลัง
รถรุ่นใหม่ๆครับเดี๋ยว
รุ่นใหม่รุ่นใหญ่ก็กินก็นี่เห็นบ่
ครับ
โอ้ จะบ่ได้ย่างสำรวจต้นไม้ตอไม้ควันพุ่นติ
ต้องถามชาวไร่ครับว่ามีบ่มี
เจ้าของให้
ครับ
ต้องมากกันสิว่านี่แล้วจอนเขาบุกเข้าไปจังซี่แล้วนี่ เปิดเล่นมานี่ถือว่าเปิดเลย
ครับ
เอ่อ
เมื่อกี้เปิดบ่สุดรถติด
มา เขาต้องคอยเปิดมาแต่ละหน่อย
เป็นน้ำ
อืม เปิดปุ่มนึงนี่ได้หลายเติบอยู่นี่ไป
ได้ครับ
โอ้ มา อ่าลงมาปล่อย หน้าหลังนี่เป็น control สับเอาเลยแม่นบ่เฮาบ่ได้เข้าเกียร์ยาก
ครับ
มันเป็น auto ติ
เปิดระบบแค่เดียวเลยครับ
อ๋อมีซ้ายมีเร็วบ่
แบบนี้เนี่ย
อ๋อ มันต้องได้ตั้งเครื่องรอบสูงเนาะ ปั่นไฮดรอลิกอย่างเดียว คันนี้เราคันที่สองติแม่นบ่
ครับ
คันควันสีแดงบ่
สีเขียวเหลืองครับ
อ๋อเจ้าเหลืองเนาะเออ โอ้ได้ของใหม่ๆจากออสเตรเลียหน่อยเนาะบ่มื้อแรกเนาะ ที่เนียบเลยเนาะ วึนวึนที่เนาะเสียงนั่นบ่
นี่ก็ นี่ก็ซ้ำไม่นะครับ
โอ้ มาแต่เมือง นอกเนาะออสเตรเลียเนาะประเทศ โอ้สุด โอ้อ้อยงามเว้ย แปลงนี่ โอ้ เข้าท่ามาเอา เปลี่ยนเสียงแปลงมาเลย โอ้เข้าท่าเว้ยเขาเปิดมาสิลังแจกับบ่ติดร่องกันไว้
ครับ
บุกไปเล่นบ่
จากเดี๋ยวคือเยอะครับแต่ เดี๋ยวเห็น
อ๋อคันเดียวเห็นปลายมันน่ะ
สังเกต
ว้าย
สังเกตยอดนะครับ
ถ้ามันก่อยนี่ตำไปแต่เบ้อบ่ <laughs>
แต่ว่าถือร่องมันเกิดไหวบ่เข่าครับ
อ๋อมันอีเตือนเขา
ว่ามันขวางกันไหวบ่
อ๋อ อ่ากลับมาได้ก็มามาอัพอีก ถ้าหน่อยหน่อยๆจะตัดง่ายได้มั้ย ถ้าเดี๋ยวแจงตับ
ก็คุ้มค่าหน่อยครับ
เออ มันต้องรุ่นพี่แม่เนาะมันก็ยาวเนาะบ่
รถเก็บไง
โอ้เบิดให้บกว่างๆไปซื้อ
ครับ น้ำมันไปซื้อไปไป
อ่า ตำรถเกี่ยวเขานักเนี่ยเราติ มีมือสองมาเนี่ยก็นำผู้เดียวเลย
คนเดียวครับ
โอ้แน่นอนครับว่า อ้อยล่มมันตัดยากไว้
ก็ ตัดถือค้างมันเหงือกบ่ยากครับ
ไปตามร่องนี่ก็ว่าติ
ถ้าตัดบ่ถือค้างก็ตัดยากครับ
อ่า มุนในปุ้ยเหรอวะติ